เนี่ย
ไปอีกเรื่องหนึ่งฮะเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์กระโดดตึกหนีตายนะครับ
ครับ
นะแล้วก็มาเล่านาทีที่โดนหลอกไปทำงานนะครับ
อืม
นี่นะโดนบังคับให้ทำยอดขั้นต่ำวันละ 6,000 บาทฮะ
หา
ครับ
ถ้าทำไม่ได้จะถูกลงโทษถูกตีบางทีก็ถูกช็อตไฟฟ้าฮะ
ยอดให้เขาไม่ได้ครับหาลูกค้าไม่ได้
นี่ก็แก๊ง
เป็นแอดมินเพจ
นี่ฮะ
เทือกเดียวกันหมดเลย
หลอก
มาจากเขมรนั่นแหละฮะ
ฮะ
ถูกหลอกไปทำงานที่ปอยเปตนะครับ
เหมือนไอ้ สั่งของไม่ได้ของผม
ครับ
สมมุติชื่อว่าชื่อนายเอ
หายอดให้เขาไม่ได้ครับหาลูกค้าไม่ได้
อายุ 27 ปีนะครับ
ครับ
ก็มาร้องเรียนกับศูนย์ประสานงานช่วยเหลือนะฮะ
เป็นแอดมินเพจหลอกครับ
นายเอบอกว่าไปเจอ Facebook สมัครพนักงานขับรถในบริษัทแห่งหนึ่งที่อรัญญประเทศ
เหมือนไอ้ สั่งของไม่ได้ของครับพี่
ก็เลย inbox ติดต่อไปแอดมินก็สอบถามประวัติการทำงานก็เลยตัดสินใจรับเข้าทำงาน
อืม
แต่ต้องเปิดบัญชีธนาคารให้2บัญชี นะฮะ ก็นัดให้มาเจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในลาดพร้าวเมื่อ 19 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับแล้วจากนั้นเดินทางไปอรัญญประเทศ
ครับ
ส่วนวันที่ 20 สิงหาคมก็เดินทางไปด้วยกันทั้งหมด 6 คนในคืนวันเดียวกันนั้นก็พาข้ามไปกัมพูชานะฮะตอนแรกก็เอะใจว่าเฮ้ยไหนบอกให้ทำสระแก้วทำไมถึงพาข้ามไปกัมพูชานะครับ
อืมฮะ
แต่ก็ยอมทำตามเพราะไม่อยากมีปัญหานะครับข้ามไปฝั่งเขมรก็รถมอเตอร์ไซค์ฮะมารับพาไปส่งที่หน้างาน
ครับ
จากนั้นก็ยึดโทรศัพท์มือถือบัตรประชาชนบัญชีธนาคาร5บัญชีที่ติดตัวไป อีกหนึ่งวันถัดมาถูกส่งไปอีกอาคารหนึ่งมีหน้าที่สแกนหน้าโอนเงิน
ครับ
ทำอย่างเงี้ยเป็นเวลา10 วันฮะ
โอ้โหเอาไปเป็นบัญชีม้า
บัญชีม้าฮะ
โอ้ย
แต่ตนเองไม่ได้ไปสแกนก็ ไม่ได้ไปสแกนหน้าโอนเงินให้เนื่องจากบัญชีถูกบล็อกเป็นบัญชีม้าตายเขาว่างั้นนะก็เลยถูกกลับมาทำงานที่ส่วนกลาง
ครับ อืม
นะจากนั้นถูกส่งไปเป็นแอดมินเพจปลอมที่ขายโทรศัพท์มือถือและ iPad ปลอม มีหน้าที่หลอกลวงเหยื่อให้ซื้อสินค้าแต่ไม่ได้สินค้า
โอนเงินแต่ไม่ส่งของอ่ะ
นี่ อีกประเภทหนึ่งเป็นมิจฉาชีพประเภทหนึ่งนะ
อ่า ครับ
ตนเองไม่อยากทำฮะแต่ต้องทำครับเพราะเขาบังคับให้ทำยอดขั้นต่ำวันละ 6,000 กว่าบาทต้องหลอกขายมือถือปลอมให้ได้วันละ 6,000 กว่าบาท
โอ้โห
ทำไม่ได้ก็จะถูกลงโทษนี่ฮะเปิดหลังให้ดูนะครับ
เนี่ย
นะ
รอยโดนตีโดนช็อกไป
โดนเฆี่ยนโดนกระบองไฟฟ้าช็อตนะครับ
ครับ
สภาพเหมือนนรกบนดินนะมีทั้งคนไทยมีชาวแอฟริกันและมีชาวเกาหลีใต้อยู่กับผมด้วยเป็นจำนวนมาก
โอ้โห
คนคุมเนี่ยเราเรียกว่าบอสเนี่ยนะฮะเป็นคนจีนนะฮะส่วนมีคนไทยเป็นหัวหน้ารองลงมาด้วย
ครับ
ส่วนคนเขมรนั้นจะทำหน้าที่เป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยหรือ
รปภ.
รปภ.
Security Guard
จากนั้น 5 กันยายนก็เลยวางแผนกับเพื่อนที่เป็นเหยื่อรวมทั้งหมด
นี่นะฮะ
8 คนหนีออกมาจากอาคารดังกล่าวและกระโดดลงมาจากชั้น 2 ของอาคารนะฮะทำให้ผมได้รับบาดเจ็บแล้วก็ดิ้นดันด้นหนีไปจนถึงฝั่งชายแดน ระหว่างที่หลบหนีจาก 8 คนก็เหลือ 6 คนอีก 2 คนที่ฆ่ากันนั้นไม่ทราบว่าตอนนี้ชะตากรรมเป็นอย่างไรนะครับ
โอ้โหนี่ชีวิตนะฮะ
นี่นะ ลองฟังฮะ
ผมหายอดให้เขาไม่ได้ครับหาลูกค้าไม่ได้
เป็นคอลเซ็นเตอร์เหรอ
เป็นแอดมินเพจหลอกครับ
หลอกยังไง
เหมือนไอ้สั่งของไม่ได้ของครับพี่
ถ้าทำไม่ได้ก็คือโดนตีโดนช็อตไฟฟ้า
ใช่ครับ
เป็นแบบนั้นทุกวันถ้าทำไม่ได้
ใช่ครับ
มีคนไทยอยู่เยอะไหมอยู่กับเราอะ
เออประมาณ40-50ได้พี่
ต้องทำแบบนี้หมดเลย
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจว่าเอ้ยต้องกระโดดแล้ว
เออ ตัดเออตัดสินใจนานแล้วพี่คิดจะหนีนานแล้วครับ
อืม
ก็เหมือนพวกพี่ที่เขาไปก่อนเขาก็ชวนด้วยว่าจะหนีไหมยังไงครับ
อืม
เหมือนก็รวมหัวกันหนี
อืม
ทำไมถึงเลือกใช้วิธีกระโดด
เออถ้าไปข้างล่างมันคนมันเยอะพี่คนพวกเขาอะครับ
อืม
ว่าถ้ากระโดดลงมาเลยมันจะไวกว่าใช่ครับผม
นี่ฮะ
นี่คือหนีเข้าประเทศทางชายแดนนะฮะ
โอ้โห ครับ
ก็โดนข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายฮะถูก
คือยอมโดนจับอ่ะพี่ติง
โดนจับโดนปรับ800ตอนนี้มาร้องเรียนก็คืออยากจะให้ปลดล็อกประวัติอาชญากรนะฮะ
ครับ
แล้วก็สามารถทำธุรกรรมปกติจะได้ไปสมัครงานนะฮะก็ขอเข้ากระบวนการพิสูจน์ทราบว่าตัวเองเป็นเหยื่อแก๊งอาชญากร
ฮะ
คอลเซ็นเตอร์ใช่หรือไม่
ครับ
นะถ้าใช่ก็จะได้ปลดล็อกกลับมาทำมาหากินได้
คือเขาจะบอกว่าเขาโดนหลอกกันแหละ
เขาโดนหลอก
เพราะตอนแรกสมัครงานมาเนี่ยบอกจะทำที่อารันไปไปมาพาข้ามฝั่งแล้วก็ไปอยู่กับไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์เฉยเลย
ฮะ ครับนี่กระโดดตึกมาเลยนะฮะ
ฮะ เนี่ยยังเดินไม่ค่อยแข็งเลย
ทั้งหมดนี้ก็มีหลักฐานมีข้อมูลหมดแหละตำรวจนะอยู่ที่ตำรวจนั่นแหละครับ
ครับ นี่นะครับ
พิสูจน์ทราบกันไปฮะ